อู้รู้สึกผิดไม่หายนี่แหละ อ่า นี่แหละคือคือโทษ นี่แหละคือโทษนี่แหละคืออ่า คือโทษที่ท่านไปล่วงละเมิดศีลเนี่ย ให้รู้เลยว่ามันจะเกิดวิปฏิสาร ความเดือดร้อนใจนี่แหละมันจะตามมาเนี่ยนะ ยิ่งเฉพาะคนที่เข้ามาสู่เส้นทาง ประพฤติปฏิบัติในคุณงามความดีในศีลในธรรมแล้วยิ่งพลาดเข้าไปเนี่ยโอ้ยเศร้าหมองกว่าคนทั่วๆไปอีกนะอาตมาอาตมาบอกเลย เศร้าหมองกว่าคนทั่วๆไปเลย รู้แล้วขืนไปทำเนี่ยโอ้ย ไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าอาตมานี่เคยเป็นมาแล้ว มันจะเศร้าหมองมากเลย แต่ที่เนี้ย เราจะทำยังไงทีเนี้ย ก็ต้องให้กำลังใจตัวเองให้มันได้นะ เอาเรายัง สติยังไม่สมบูรณ์ เรายังเป็นปุถุชนอยู่เราเผลอพลาดไปแล้ว ผิดไปแล้วเอาต่อไปนี้นะ เราจะตั้งใจใหม่ รักษาศีลใหม่นะ ให้มันเกิดความบริสุทธิ์ยิ่งยิ่งขึ้นไป นะให้เรารู้เลยว่าไม่มีใครไม่เคยพลาด ทุกคนล้วนแต่เคยผิดพลาดแต่ความผิดพลาดแต่ละครั้งนั้นต้องให้มันเป็นครู ต้องให้มันเป็นครูตอกย้ำเข้ามา ความทุกข์ให้มันได้ประโยชน์จากความทุกข์จากความเศร้าหมองใจ ว่าเราทำความไม่ดีมันเกิดความเศร้าหมองขึ้นมาแล้ว นะ มันเผาลนจิตใจเกิดความทุกข์เดือดร้อนใจ ให้เราเห็นโทษมันโอ้ยนี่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 ความชั่วมันเผาลนใจเราแบบนี้ต่อไปเราจะไม่ทำอีกนะ เราจะเริ่มต้นใหม่ นะเราจะทำให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปเนี่ยต้องรู้จักคิดให้เป็นด้วยเนาะ บางอย่างคิดเป็นมันก็ ผ่านได้นะ พระพุทธเจ้าท่านว่าอดีตก็ผ่านมาแล้วอนาคตก็ยังไม่มา อย่าพึงอาลัยกับอดีตอย่าพึงวิตกกังวลถึงอนาคต นะอดีตก็ผ่านมาแล้วไม่ควร คิดถึงด้วยความอาลัยด้วยความโศกเศร้า อะไรก็ตามที่มันเป็นความไม่ดีอย่ามาตอกย้ำตัวเอง ถ้าไม่งั้นมันก็จะกินอยู่ทุกวันนั่นแหละเหล้านะ มันก็จะกินอยู่ทุกวันนั่นแหละ กินได้สามเดือนแล้วยังคิดอยู่โอ้กูกินเหล้ากูกินเหล้ากูกินเหล้ามันก็กินอยู่ทุกวันเพราะจิตมันมันชิดไง มันยังวางไม่ได้มันก็เท่ากับกินอยู่ทุกวันนั่นแหละ มันก็เศร้าหมองตอกย้ำตอกย้ำความเศร้าหมองอยู่นั่นแหละ นะมิฉะนั้นเนี่ย มันผ่านมาแล้วนะโยมเริ่มต้นใหม่ ถ้าคิดอยู่ไม่